ตามคำเรียกร้อง เอ เค สี่สิบเจ็ด Blue Flame Draco เจ็ดวันเท่านั้นเหรอ เช้าหมดบทคว้า ตำนาน ลาดราก้อนลายพรามเหรอ ทำไมต้องเป็นแถบสีแดง เป็นแถบสีแดงทำไมอ่ะ เป็นผมถามจริง เป็นแถบสีแดงทำไม ถ้าไม่ใช่ของแร อืม และที่เห็นคือ เพชรไม่พอแล้วก็ต้องไปเติมเพิ่มนะ และ หลายหลายหลายคนอาจจะมีกันแล้วก็ได้นะ แต่ผมคือเพิ่งกลับมาเล่นอ่ะ หลังจากสกาจบไปอ่ะ สกาจบไปผมก็เพิ่งมาเล่นนะทุกคน แล้วก็ เนี่ย เอ เค ก็กลับมาขายอีกแล้ว และอีกอย่างคือไม่ได้รีวิวคือ ลูกซอง ลูกซองมังกรเขียว คือยังไม่ได้รีวิวแต่ทำไปแล้วนะ แล้ววันนี้เรามารีวิว เอ เค ไม่ต้องรีวิวดีกว่านะ หมุนไปเลย สุดยอดไปเลย ได้รางวัลหายาก หายากตรงไหน เติมเพชรเยอะๆแล้วเอามา เอามาสุ่มก็ได้ละ หายากตรงไหน อืม ล้างตู้ บ้าเกินแล้วเนี่ย โอเค อ๋อดูดาวเหรอเพื่อน โอ้ ดูเรือ โดดไม่ถึงหรอกเพื่อนเอ้ย ดูแอร์บอร์ดแต่ละคนนะ ฮึม โอเค มาลงที่ปล่องก็ ไม่น่าพูดเลย เลิกติดตาม ไปกัน เพื่อนอยู่ด้านล่างหมด เกมมันจะแหลกๆนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ประมาณตีสี่แล้ว ตีสี่ตอนเย็นนะเพื่อน ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ สี่สิบเจ็ดคนนี่คือไม่ค่อยมีใช่ไหมเนี่ย คนเยอะชิบหาย เอ เค อยู่ไหนลูกพ่อ ในกล่องก็น่าจะไม่มีอ่ะ หมดแล้วแน่นอน เสียงอะไร เครื่องสอดแนมยังไม่ ไม่เอากันดีกว่า โอ้โห ยู เอ็ม พี จะเอาไปทำอะไรเพื่อน อืม กอซ่าก็เก็บไป มีประโยชน์อยู่กอซ่าน่ะ อืม มีของอะไรบ้างเนี่ย ลูกสาวมีเป็นยังจะ <laughs> มั่วสาวอีกแล้วกู ไม่ไหวเลย คือขออภัยที่หายไปนานนะทุกคน แต่คือผม ไม่มีคลิปจะลง ไม่ใช่ ไม่ใช่มี ไม่ใช่ไม่มีคลิปดิ ดองคลิปไว้อะ ตัดต่อก็ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ขี้เกียจ รู้ เริ่ม เริ่มขี้เกียจลงเลย <laughs> ยังไงก็ต้องลงเพื่อคนดู นี่ผม ผม ผมบอกเลยนะ ผมทำเพื่อคนดูเลยเนี่ย ที่มาต้องเสียเงิน เฮ้ย สกาเหรอ การ เอ เค มากกว่าว่ะ แล้วก็เกมผมก็แหลกๆนะ อืม ทำไมแหลกอย่างนี้เนี่ย แหลกจังเลย เฮ้ย อะไร โอเค ผู้สาวทิ้ง ด้ามจับปืนให้เรา โอเค เราจะซิง สกาวาเลนไทน์อีกละ อืม โอเคนะ โอเค ทอมสัน โอเค แลกก่อสร้างเออ ไม่มีกระสุนทอมสัน ทำไงดีทุกคน หาดิ โอเคเราได้แล้วนะ แต่ยังไม่เจอ เอ เค อะ ลูกซอง เอามา ครับ อยากได้ เอ เค ลง YouTube อยู่พอดีนะ ลง YouTube อยู่พอดี แต่เสียงเสียงตอนจะบอก เอ เค ฮะ What the fuck? แย่งไปเฉย ทำไมผู้สาวนิสัยไม่ดีอย่างนี้น่ะ เคมา เอ เค เอ เค เอ เควะ เอ เค เอ เค เอ เค ปืน เอ เค น่ะ ปืน เอ เค เจอหนึ่งคน จังหวะนี้ จังหวะนี้ ดาว หรือไม่ มันต้องมีอีกสิ อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย ไม่เห็นเลยนะ เฮ้ย หมดตี้ จะช่วยไงยังไม่เห็นศัตรูเลย
ได้ได้ได้
เฮ้ย อุ้ย
กินมาไหม
เกือบตาย เอ ดับเบิลยู แน่นอน มันน่าจะมาทางนี้ โอเค มันอยู่ตรงนั้น ใช่ แล้วเราจะคว้ายิงมัน เยี่ยม เฮ้ย ว่าแล้ว สไนชัดเจน สไนชัดเจนเลยทุกคน แรงรถด้วย ไปย่องไปแหละเรา โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็ ซับช่องผมไปไปช้ามาก ทำไมไปช้าอย่างนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ขอให้กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ